เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเล่าขำขัน ไร้สาระจักหน่อยอยู่โยม หาก่อนนี้อาตมาคุยถึงไปจับอีปูเนาะ บัดหานี้อาตมาสิเว้าถึง ไปหาจับขี้กะปอม ไปหาข้องขี้กะปอมน่าเป็นเด็กน้อย ประมาณ ป.2 ป.3 ก็ว่าได้ กะปอมอยู่คุ้มวัดนี่ โอ้ย หลายๆ ปีนั่น อาตมาจำได้เนาะ ไปหาข้องกับหมู่ เทิงข้องเทิงยิงก็ว่าไป ได้มาแล้วก็เอามาก้อย เอามาผัดเผ็ด กินสมัยแต่กี้เนาะ เด็กน้อยซุมื้อนี้หากินบ่เป็นคือจั่งแต่กี้เด้ เด็กน้อยแต่กี้หากินเป็นเป็น ซุมื้อนี้คันบ่มีพ่อมีแม่ ตายถิ่มซื่อๆ เว้าใส่มันโลด มื้อนั้นไปข้องกะปอมได้ประมาณ 15 โตบ่หือ อาตมาก็ย่างผ่านเฮือนพ่อใหญ่อันหนึ่ง ลาวกำลังสานกองข้าวของลาวอยู่ ลาวมีหลานผู้หนึ่ง เล่นนำกันตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพุ้นล่ะ ก็เลยมาฮ้องเอิ้นมัน พ่อใหญ่สานกองข้าวอยู่หั่นก็เลยถาม มึงเอิ้นมันไปไส อาตมาก็ตอบว่าไปข้องกะปอม โอ้ย หมู่ห่าสูขี้บาปเอ้ย สูไปเฮ็ดมันเฮ็ดหยัง มันก็เป็นสัตว์มีชีวิตคือกันกับเฮานี่ละ ลืมบอกว่าพ่อใหญ่นี่ลาวเข้าวัดดีดีโยม ทุกวันศีลนี่สิเห็นลาวพายกองข้าวไปวัด ลาวย่างมาหาอาตมา ลาวเขกบักกอกโป๊ะ เขกบ่แฮงดอก เอามันไปปล่อย เหลือโตนมันบักท้าว ว่าซั่นเด้ ลาวก็ดึงของออกจากมืออาตมา ไป มื้ออื่นเช้าจั่งมาเอาของนำพ่อใหญ่ ว่าซั่นเด้ พ่อใหญ่สิเอาไปปล่อย มันบาป สูอย่าไปหาเฮ็ด พะนะว่า อาตมาก็ย่างออกจากเฮือนลาวดื้อๆ ถืกลาวสอนว่ามันบาป จนบ่ฮอดยามมื้อแลง มื้อนั้นมันมีหมอลำขอข้าวอยู่ศาลากลางบ้านเนาะ หลานของพ่อใหญ่ที่ลาวญาดของออกจากมืออาตมา มันก็มาเบิ่งหมอลำคือกัน มันถามอาตมาว่า มึงกินข้าวแล้วบ่ อาตมาก็ตอบว่า กินแล้ว มึงกินกับหยัง กูกินกับทอดไข่ อาตมาก็เลยถามมันคืน มึงเด มึงกินข้าวแล้วบ่ กูกินแล้ว มันว่า อาตมาก็ถามไปอีก มึงกินข้าวกับหยัง มันละตอบว่า พ่อใหญ่กูก้อยกะปอมสู่กิน พะนะ